มันเกี่ยวข้องกันอย่างสินะสวัสดีนะคะเคาะจอเข้าใจหน่อยค่ะสวัสดีพี่วิภาค่ะ ถ้ามันปวดเราสิอ้วกนี่คอยสงสัยแล้วไมเกรน ใครเคยเป็นพูดให้ฟังหน่อยนะคะ ว่าอาการนี้ไหม แม่อุ้มเคยเลื่อนผ่านมันขึ้นฟีดว่าอาการของไมเกรนคือมันปวดแล้วมันรู้สึกคลื่นไส้ใช่ไหมคะ คือปวดตรงเนี้ย ปวดร้าวอะไรเงี้ยเมื่อคืนนะมีอาการแบบ หนักมากก่อนจะนอนก็ยังแบบ เข้าไปถามในหน้าแบบ ตาบวมๆแล้วตาแดงแล้วปวดหัวอะไร กินยาแก้ปวดไปแล้วบอกดีขึ้นนิดเดียว เดี๋ยวจะได้ทำอาการให้นอนพักจังหน่อยก่อน นู่นแหละสักบ่ายโมงถึงจะให้ตื่นเพราะว่าเขานัดบ่าย 3
นะบ่ายโมง
สวัสดีนะคะพี่พลอยสวัสดีนะคะ พี่แพรพาสวัสดีนะคะสวัสดีนะคะพี่ตุ้ย ผู้ใดเคยเป็นค่ะแนะนำในแมนบอแมนอาการในสวัสดีพี่นิพจุนค่ะ มีใครเคยเป็นไหมคะแม่แม่น้องอยู่ในนี้หรือว่า พี่ๆในนี้ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ ขอจอเข้าใจให้หน่อยแล้วแม่แม่ไปใส่เนาะบ้านในตื่นให้ได้เนาะ สวัสดีพี่ป้อมค่ะ สวัสดีพี่ลลิตาค่ะ สวัสดีพี่สาวก่อนค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีแม่แปรค่ะสวัสดีน้อง ปูค่ะสวัสดีพี่สาวนะคะ สวัสดีพี่สมัยนะคะ แต่ว่าเมื่อคืนน่าจะหนักแหละ เพราะปวดแล้วจะอ้วกด้วย แต่ว่าเขาก็บ่เคยเป็นเขาก็บ่รู้คือว่าอะไรว่าเขาบ่มีประสบการณ์ ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่เกสรนะคะขอบคุณนะคะ เข้าจอเข้าใจให้หน่อยนะคะ เมื่อวานนี่งานเมื่อวานนะคะ งาน รอบแกนเราเพชรนิมิตแกนขอบคุณนะคะแม่ๆที่แบบตามไปให้กำลังใจลูกๆนะคะมาแต่ไก่กับมาได้แม่สามาแต่จันทบุรีผู้สู้ นี่ตวนค่ะ บ่รู้สำเร็จว่าเราสิมัน สวัสดีแม่ลอยค่ะสวัสดีนะคะแม่ๆทุกท่านรายงานตัวหน่อยค่ะใครเข้ามาแล้ว เข้าจอเข้าใจแล้วก็พูดคุยกันหน่อยนะคะสวัสดีแม่ประภัยนะคะ คุณหมีป้าหมขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ วิขอบคุณนะคะ เคาะมาค่ะเคาะมา สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่อ้อยสวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะแม่แปวขอจะเหนียวล็อกละติ สวัสดีพี่อรพันธ์ค่ะสวัสดีพี่วิรัศดาค่ะ สวัสดีพี่กัปตันค่ะ อันนี้บางคนไม่ได้รู้จักส่วนตัวก็ทักตาม user เด้อบางคนรู้จักอยู่ สวัสดีค่ะพี่ฟ้าคนสวย สวัสดีค่ะพี่ดวงพร สวัสดีน้องตาค่ะ สวัสดีพี่กมลวันค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ไก่ค่ะ พูดคุยกันได้ค่ะสวัสดีพี่สุดาค่ะ ขอบคุณค่ะอุ้ย6,000ใจแล้ว6,000ใจเดี๋ยวแม่อุ้มเรียกตะกร้าให้เด้อ เอาทุกตะกร้าเลยนะวันนี้เหมือนเมื่อวาน อันนี้คือขึ้นก้อนหมูเนี่ยได้เรียกก้อนหมูเลย ใครสนใจตัวไหนก็เข้าไปเลือกตะกร้าได้เลยนะคะ อุ้มนับมาถือได้ว่าตะกร้าอะไรเป็นตะกร้าอะไรเพราะว่าปัก เลี่ยงเลี่ยงเลี่ยงไปเรื่อย บางครั้งจำไม่ได้ว่าปักตะกร้าไหนไปแล้วอะไรเงี้ย โอเค ปักไว้แค่นี้ก่อน มาแล้วนะคะ เรียกแล้วมาโอ๊ย นอนคอย สวัสดีค่ะมากับกาแฟอุ้มรักคาปูชิโน่นะคะ แล้วก็เซรั่มอลิสกันแดดอลิส ขออนุญาตตั้งเรียงนะคะ สบู่อุ้มรัก แม่ๆหลายท่าน เมื่อวานไปถามหาสบู่อยู่หน้างานไม่ได้เอาไปน้ำเด้อเมื่อวานคอยไปน้องเชื่อมาหับ น้องยู่อยู่คอนโดน้องเชื่อกับ บ๊อบบี้ มาหับเมื่อวาน คุณยูกับคุณบอลก็เลยได้ไป คุณเฟิร์สแต่งหน้าแดนแล้วคุณเฟิร์สอาบน้ำไม่ทันอุตส่าห์หาชุดไว้แล้วนะคะถ้าจะไปเสิร์ชสายบนรันเวย์สักหน่อยไม่ได้ไปซ้ำ ได้ไปงานสองเดียวเลยครับ นี่นะคะ เข้าไปจิ้มตะกร้าได้เลยเพื่อใครสนใจไม่ว่าจะเป็นสบู่เซรั่มกันแดดหรือว่าอุ้มรักคาปูชิโน่นะคะกาแฟที่กำลังกินอยู่นี่ค่ะ ขอบคุณสำหรับการเคาะจอเคาะใจนะคะ แม่น้องตุ๊กตามสวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะพี่น้องสวัสดีนะคะ แม่สวัสดีนะคะอันนี้แม่ซื้ออย่างเกาะ เดี๋ยวหนูไปเห็นหง มันใกล้ๆกันนะ เนี่ยอ่านกับประท่านสั่ง พี่การเนี่ยสน้องอยู่สวยจึ้งมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเมื่อวานใครได้ดูบ้างคะ แต่คนดูไล่หลายบ่ของข่อยบ่ขึ้นเมื่อวานนะของเพิ่นนะ
ของเพิ่นข้อยเห็นตัวเลขตอนข้อยเปิดนั่น7,000กว่า
คนดูไลฟ์เยอะคนดูไลฟ์เยอะ เมื่อวานนี้ก็ขอบคุณนะคะชุดสวยๆจาก พี่เจมส์นะคะ แล้วก็ งานดีๆจากท่านอาจารย์ประจักษ์ชัยแม่แอนแล้วก็ ทีม เอียงกับเมื่อวานเนี่ย งานเพิ่นน่ะล่ะ มิสแกรนด์รอบโอเพนนิ่งนะคะขอบคุณนะคะ คุณนวัดชมน้องขอบคุณกับแม่อุ้มก็ได้ยินตอนนั้นนี่แหละทุกคนแชร์มานั่นแหละเพราะว่า น้องอ่ะ ถ่ายรูปเสร็จก็เลยลงมา เพิ่นถ่ายรูปกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่สินะสวัสดีนะคะพี่ปันปันภาคภูมิใจขอบคุณนะคะแม่ปันแม่นบ่แม่นแม่ปันป่ะ ขอบคุณนะคะ น้องยูอ่ะใส่ชุดสไตล์เนี้ยแต่เขาล่างไส้ขึ้นนะแม่ ด้วยดูมันเห็นหุ่นที่ชัดเจนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่บางชุดอ่ะ ทุกคนจะมาวัดว่าอุ้ยน้องผู้ใหญ่ขึ้นขี้โพปิ้นบอลก็คือบางชุดอะไรที่มันมีสายอะไรต่างๆที่รัดพันธนาการตรงท้องอ่ะ เขาเนื้อนิ่มเขาเป็นเนื้อปลาบูเนื้อเร็วเขาก็จะมันก็จะดูปิ้นๆอันที่จริงแล้วน้องไม่ได้แบบตัวใหญ่เบอร์บางคือชุดที่แนบเนื้อเมื่อวานเนี่ยคือชุดที่เห็นหุ่นเมื่อวานเนี่ย คือชุดสไตล์นี้ค่ะ ที่นั่งใส่แบบแกลนๆเมื่อวานนี่แหละ เพราะเขาทำมาเป็น C2 แบบเกรดดีๆของเพื่อนอะ แล้วเพื่อนยังมาปักใส่ C2 เนี่ย คือผ้าไม่ใช่ผ้าแบบหนาๆของเราอย่างนี้นะเป็นผ้าบางเขาเรียกผ้า C2 ที่เขาเอามานับชั้นต่อชั้นเลย แล้วแต่ว่าแต่ของพี่เจมเนี่ยน่าจะชั้นเดียวหรือสองชั้นนะไม่แน่ใจนะแต่ชุดที่ใส่วันที่ปักหนักๆอ่ะคนก็ยังแปลกใจว่าทำไมมันเอา พวกเพชรพวกเลื่อมที่มันหนักๆอยู่ผ้าอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเขาจะแนบเนื้อนะคะถ้าไม่เป๊ะจริงนะคะคุณจะออกมาแบบน่ากลัวมากนะชุดแบบนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะนี่เพราะใดๆเธอคือพรีเซนเตอร์ของ กาแฟอุ้มลักคาปูชิโน่ใครอยากหุ่นสับ ไร้ห่วงยาง เป็นสัดเป็นส่วนเหมือนน้องยูก็ จิ้มตะกร้าได้เลยค่ะนั่นแหละคือชุดที่เห็นสัดส่วนจริงๆ เพราะชุดนั้นคือซีทรูชุดนางงามเขาจะตัดไปผ่าซีทูกันเบิดเด้อ คอยกับงงว่ามันคือ ตัดส่วนนี้เพื่อให้เห็นสัดส่วนที่แท้จริงบันไดอะ ถามเร็วค่ะ ทำไมในร้านมีแต่ผ้าอันนี้นี่ก็ขี่สงสัยได้ว่าก็บ่มีหนากว่านี้อ๋อถ้ามันเป็นชุดราตรี feel อื่นที่งานแต่งงานอะไรเราจะใส่ซีทูอย่างนี้ก็ไม่ได้ส่วนมากชุด feel นางงามสายนางงามเขาจะอันนี้เพราะต้องให้เห็นรูปร่างที่แท้จริง แต่เมื่อวานแอบใส่ส่งหน่อยข้างในอยู่ ถ้าพอใส่ส่งหน่อยข้างในแม่สิตกใจ มีแม่บางท่านบอกว่าใส่มาทำไมมันมองเห็นขากางเกง คนอื่นมันก็ต้องใส่นะคะ หรืออุ้มรักไร้ห่วงยางของแท้จริงค่ะพี่น้องอันนี้จริงๆนะคะจิ้มตะกร้าได้เลยเด้อตัวนี้เด้อ ต่อไปแม่อุ้มเขาจะใส่ฟิลนั้นได้แล้วเขาจะใส่มาไลฟ์สดคอยดูสิเขาจะไปเช่าพี่จิมมาใส่ไลฟ์สดได้ป่ะพ่อ ได้ป่ะ
แม่แม่คือสิเปรี้ยว
แต่ว่าแกรนคนอื่นๆอ่ะเขาไม่ใส่อะไรเลยนะ
อืม
ซีทูก็คือต้องซีทูเขาห้ามเลยนะพ่อ เขาต้องดูจริงๆนะอันนี้มันเป็นกฎนะคะจริงๆเพิ่งรู้มา ว่าไม่ควรจะเห็นขอบอะไรทั้งสิ้น ฉะนั้นคุณจะต้องเกลี้ยงหมดเลย
อิหยัง
ทุกอย่าง
ห่วย
จริงอันเนี้ยคุณถ้าคุณประกวดนะ คุณจะต้องให้กรรมการได้เห็นจริงๆว่าคุณน่ะ เป็นยังไงรูปร่างคุณน่ะเอาจริงๆอันนี้จริงๆถามมาแล้วค่ะแอบถามมาแล้วว่าทำไมชุดต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วทำไมมันต้องอย่างนี้ก็จะไปบางเทื่อมันเป็นกฎของเขาเนาะ นะใดๆถ้าใครคิดจะไปงานนี้ถ้าจะใส่แบบนั้นนะคะนี่ค่ะ อุ้มรักคาปูชิโน่
เจ้าคันสิไปงานเขาเจ้าอีกเจ้าก็ต้องเฮ็ด
คนต้องขาวฮ่าฮ่าสั่น พี่เจี๊ยบ ต้อง เอาพี่เจี๊ยบหนูว่าสิใส่พี่เจี๊ยบคือบอกว่า ดากต้องขาวจังสั่น ขาวอยู่ได้แล้ว
เจ้าก็ต้องใช้ตัวนี้ไปทาตรงนั้น
โอ้ยเขาทาหน้าค่ะ ไม่ได้ทาดากเนาะ
เอ้า
เขาใช้ทาหน้านะคะอันนี้อย่าไปเข้าใจผิดว่าต้องทาดากนะไม่ใช่นะแต่สบู่ได้ค่ะ
ก็ทามั่ง
ถูได้ ขั้นสิเคลียร์ดากก่อนไปใส่ต้องใส่ถูสบู่ก่อนด้วยค่ะ ขอบใจขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะอันนี้ก็เรื่องจริง เอา ลูกเรายังแบบ อาวัยเขายังไม่แบบ เหมาะสมที่จะแบบ ไม่ใส่ขาสั้นอย่างสิแม่บางคนก็ถามมาว่าทำไมขัดใจขาสั้นน้องจังเลยแต่ใส่ข้างในมันใส่ซีทูมันเหลียวเห็นไหมว่าสั้นเหลียวเห็นกางเกงคานกางเกงซับในว่าสั้น
อืม
โอ้ถ้าว่าซับแม่ๆก็ที่ว้าวมือนี้เห็นตัวหนาซื้อทั้งหมดเลยแหละเงินว่า
อืม
<laughs> ยูกิไหทองคำ เธอซีทูไปแบบงานแบบ grand opening มิสเกน พอตุ้มอยากให้ก้นขาวเอาครีมทาหน้าไปทาก้นแม่พี่น้องว่าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะสำหรับตะกร้า พอตุ้มเขาทำได้หมดค่ะเขาเอาเมซินทุกแนวค่ะอย่าไป ถือสาเลยนะคะแล้วเขาก็คนคนนี้ไม่มี pattern อะไรกับชีวิตตัวเองเลยค่ะไม่ได้วางอะไรเลย ของใช้สระผมเขาใช้ได้ทั้งตัว ใช้ล้างหน้าได้ด้วยล้างข้างล่างได้ด้วยล้างทุกอย่าง เขาทำที่เดียวเนี่ยเขาลงมาหมดอันนี้คือเขาไม่มีระเบียบแบบแผนอะไรทั้งสิ้น ขอบคุณนะคะสำหรับการเคาะจอเข้าใจนะคะ ว้าว เลือกดูได้เลยนะคะใครสนใจตะกร้าไหนไม่ว่าจะเป็นสบู่นะคะสบู่ตัวนี้คือ192ใบแดงมีทอนนิดหน่อยแต่ถ้า380นะคะ สีใบแดงมีทอนนิดหน่อยจะได้เพิ่มอีกหนึ่ง อย่างนี้นะคะ380ก็คือได้3ก้อนได้3ก้อนนี่ก็คือใส่จุกๆกันเลย1เดือน แต่ว่าเซรั่มจะ590นะคะ มัน เราจัดโปรอยู่ที่390สีใบแดงมีทอนนิดหน่อย แต่ว่า เอาเดียวกับ390สีใบแดงมีทอนนิดหน่อยแต่ว่าถ้าพออยากลองกันแดดน้ำเก่าคู่สิกับ390คือเก่า คู่390หรือใครที่กันแดดหมดช้าจะเอาเซรั่มกับเซรั่มก็390เหมือนเดิมหรือถ้าใครกันแดดหมดก่อนจะเอากันแดดกับกันแดดก็390เหมือนเดิมนะคะ เนี่ย เข้าไปจิ้มตะกร้าได้เลยค่ะเข้าไปดูเลยมุมจำตะกร้าไม่ได้ว่าตัวเองปักตะกร้าไปที่เท่าไหร่บ้างปักเยอะเกิน นะคะขอบคุณนะคะพี่บีบีขอบคุณพี่ ปอปาช็อปนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณของขวัญดอกกุหลาบงามๆกุหลาบแล้วเด้อสิร้องเพลงนี้ให้ฟังเอาส่งมา เขาบอกไม่เอาค่ะไม่ส่งดีกว่า <laughs> ไม่เป็นบุญหูนะคะนี่มันเป็นทรมานรูหูค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ พ่อใดบ่พี่น้องงามบ่หมู่บ้านงามเนาะ บ่มกับมักเด้คันเขาใส่งามเขากับประทับใจ คันใส่ออกมาแล้วสิปีนหน้าปีนหลังเขากับประทับจิตประทับใจประกล้าให้ลูกเขาใส่ละ ใส่ออกมาแล้วต้องเป๊ะแบบนั้นค่ะชุดซีทูต้องแบบนั้นจริงๆคุณต้องลีนห่วงยางคุณออกให้หมดจริงๆสั่งอุลับไปแล้ว12ขอบคุณค่ะ พี่ปันแม่ปันของน้องยูแต่แม่อุ้มขออนุญาตเรียกพี่ปันนะคะ อยู่ในนี้เป็นพี่สาวแม่อุ้มหมดเลย พี่ปัน พี่เด็ด พี่เด็ดไม่เข้าเลยวันนี้เมื่อคืนนี้พี่เด็ดเข้าไลฟ์แล้วอยู่ดีๆแม่อีอุ้มก็เทไลฟ์นะคะอีหลาสวยมากแบบนั้น เขายังไปพี่เด็ดเนี่ย สวัสดีค่ะแม่ดวงพร พี่ปอปาชอบแก้วกินกาแฟแล้วอร่อยไหม พี่ปอปา มันเกี่ยวอะไรกับแก้วมันก็ได้ความฟินพี่ปอปาเดี๋ยว เราจะมีอะไรให้เล่น อยู่ เพื่อจะได้เป็นคู่กันกับสามีนั่งอยากนั่งมองหน้ากับสามีแล้วกินกาแฟอุ้มรักเนี่ย feel คาเฟ่แล้วแต่แบบ อร่อยมากเห็นบ่ รอนะคะแต่ว่าใดๆคือร้านตอบรับแม่อุ้มหน่อยนะคะอยากรู้ว่าทำเสร็จหรือยังได้คิวค่อยหรือยัง please นะคะ ทักหายังไงก็หรือว่าเขาก็หูจากเข้าแต่ก็คือคุยกันแล้วหันแม่ บางครั้งนะคะแม่อุ้มอ่ะการที่แบบทักมาเยอะๆบางทีก็เหมือนกันยงอยู่เป๊ะทุกชุดขอบคุณค่ะพี่สาวขอบคุณนะคะ วิ่งหาแบบ จ้าละวันเลยนะคะวันที่วิ่งหาชุดก็พอดีพี่จิมมี standby ไว้ให้แต่ว่าต้องแก้เอาเข้าเอาออกส่วนมากจะเอาเข้าแหละค่ะเพราะว่า บางท่านที่แบบบ้านร้านเพิ่นเป็นร้านเช่าชุดเนาะแล้วก็ร้านตัดส่วนมากเขาจะตัดให้นางงาม ชุดนางงามทั้งนั้นเลยค่ะ อยู่ร้านพี่จิมพี่เจี๊ยบกาแฟดีจริงๆค่ะ confirm ขอบคุณค่ะพี่ปอปา ไปคอมเมนต์หน้าตะกร้าให้หน่อยนะคะหวานๆไปคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะไปรีวิวหน้าตะกร้าให้หน่อยนะคะว่ามันดีจังได ห่วงอย่างมันหายไปจังไดอะไรยังไง กินไปจากห่อแล้วกินไปจากกระสอบแล้วโอ้ยถอยดู โอ้ข้อยก็ได้เว้าแข่งโทรศัพท์เจ้าถนอบาดนี้คันผัวบ่อยู่หมู่เจ้าว่าข่อยไข้แน่กว่า คอมเมนต์มาหน่อยค่ะว่า จังว่าผัวเจ้าบ่อยู่เจ้าก็จะเป็นผู้เป็นคนกว่านี้ ข่อยมีสมาธิค่ะข่อยเว้าหยังข่อยก็พอได้เว้าไปคนเดียวอยู่ข่อยอยู่นำเลาข่อยบ่มีสมาธิเลยจะบอกให้แต่ว่าเราเฮ็ดหยังแต่ละมื้อนึงว่าแม่นลูก ได้ฮ้องใส่อยู่เพราะปานลูกเด้
โลกยังไง
ห่วย ว่าแม่นลูกเด้พี่น้อง
เด็กน้อยมันก็ให้กินนมกันแต่มันว่าข้อยเป็นเด็กน้อย
เมื่อวานขวด20ว้าวพี่สาวน่ารักมากบอกต่อได้นะคะผู้ใดอยากใส่ชุดเกลียนๆแบบน้องยู่ได้อะ การันตีให้ค่ะ สำหรับใครที่แบบระบบเผาผลาญดีๆอยู่นะโอ้ยข้าวเดียวเป๊ะเลย ข้าวเดียวเลยแล้วแม่อุ้มไม่ได้ออกกำลังกายเลยเด้อจะบอกให้ว้าวขอบคุณนะคะตะกายเห็นปะ การไม่ได้ออกกำลังกายแต่ทำไมเวลายื่นแขนไปอย่างเงี้ย มันเป็นร่องอย่างเงี้ยเห็นปะมันแทนที่มันที่เป็นห้างมิมเด้ พวกเจ้าหูจากห้างมิมปะ มันจะแบบ มันจะลงอ่ะแต่ว่าอันเนี้ย ถ้าเราออกกำลังกายควบคู่เด้อก็สิบอกให้ ความเกลียนของหมู่เจ้านี่ยู่กับยู่เถอะ พวกเจ้าไฟได้เลย อีหลีแม่ๆหลายๆท่านเนี่ย สวยๆกันเนี่ย เนาะแม่บุญกองเฮาไฟน้องยู่เนาะ แม่บุญกองว่าเธอช่างกล้าพูด ฟังเสียงกินแล้วอร่อยมากขอบคุณค่ะพี่กมลวันขอบคุณนะคะแล้วก็ไม่อร่อยอย่างเดียวนะ ช่วยทุกๆอย่างในร่างกายเราอะ อย่างแรกเหลียวมาเลยหนาหน่อยลงล่ะ หนา ขึ้นละ ขั้นเฮาลีนพวก ไขมันลีนพวก จากไขมันเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อได้เนี่ย นี่แหละการทำงานของเขานะคะ แทนที่เมื่อก่อนเบบี้เนี่ยแม่อุ้มยังไม่ได้จิ้มหน้านะเอาจริงๆอยากจิ้มอยู่แต่กลัวเข็มอยากเคยเห็ดข้างมาแล้วทุกคนที่ว่าแหละลุ่มดำคางไหมเคยจิ้มคางสมัยปุ่นนะ ตั้งแต่ทออายุเฟิร์น23 ปีขึ้นหลัง
สั่งซื้อ
23 ปีขึ้นหลัง สมัยเขาขึ้นมาใหม่ๆคลินิกที่มันมีแบบอันนั้นอันนี้มาแบบเพราะจริงไปแล้วมันไหลมันบ่แม่นไหลธรรมดาเลยพี่น้องพอมีอยู่แล้วแต่ว่าไปทำแทนที่จะจัดฟันแหมสมัยนั้น โลกมันไม่ได้ ตอบโจทย์เราอะไรทันสมัยขนาดนี้เนาะ เมื่อ20 กว่าปีที่แล้วแต่ว่ากับเป็นคนรักสวยและงามแล้วกันอยู่ในกลุ่มของคนที่แบบแต่งตัวแม้การทำงานของเราอะตอนนั้นอะ เรามีเพื่อนฝูงที่แบบอยู่ในกลุ่มของการแต่งตัวอยู่ทำงานมันต้องสวยงามจริงไหม ก็เลยแบบ เรียนรู้ที่จะไปทำเข็มเดียวนะไปทำเพราะว่าไม่อยากจัดฟันตอนนั้นอะหมอบอกว่าถ้าไม่อยากมีตรงเนี้ย ต้องจัดฟันให้หน้ามันเข้ามันก็จะสวยเลยเหมือนของยูอะพอจัดปุ๊บ ทุกคนถามว่าเขาทำอะไรมาน้องยูจัดฟันด้วยความที่พ่อเขาอะ หน้าเป็นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะพ่อเขาอะหน้าเป็นอย่างนี้ ข่อยทางย่านข้างมันเนิ่นก็พอมันอยู่ ตาแต่ใหญ่ขึ้นแต่มาคือพอแห้งบัดนี้ อันย่ายเนาะสั่งย่ายแล้วว่า โอ้ยอุ้มเอ้ยคันลูกมึงคือพ่อมึงเห็นหน้ายาวๆข้างยาวๆเว้ยเป็นตาเบิงบ่นี่ว่าซั่น โอ้ยบ่คือดอกมันก็สิมางหน้าคือข่อยเนี่ยโอ้แต่มึงกันนี่อยู่คันมีหม่องนี้อีกแล้วมีข้างยาวโชคดีอยู่กี่ไม่มีกามเหมือนแม่อุ้มนะ เพราะว่าเราก็สงสัยว่าเอ๊ะ กลัวลูกบางทีมันเอาส่วนแบบเขาเรียกอะไรยิ่งไม่ดียิ่งเป็นจุดเด่นเข้าใจไหมยีนเด่นนะ <laughs> กลัวกลัวก็เลยแบบถามคุณหมอว่าต้องทำยังไงให้ลูกหน้าเรียวให้ลูกหัวทุยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำทุกวิธีแต่ว่ามันก็บังคับเด็กไม่ได้อยู่ดีเขาก็จะแบบนอนของเขาเองไม่อุ้มแค่ไม่เอาใส่เป ไม่แกวดไม่กวยเปเพราะ กลัวยันหัวลูกบางงามให้เขานอนน่ะเนี่ย ทานไปจะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดจริงค่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะหลวมเสื้อผ้าเราจะหลวม เราจะรู้เลยไม่ต้องไปวัดที่ตาช่างเลยมาวัดที่เสื้อผ้าก่อนเลย เอาจริงๆอันเนี้ย ข่อยก็เลย เทียนบาดนี้บาดจังหวะได้ไปเอาออกข่อยก็คิดหลายเนาะตอนท้องยุกีสิเว้าสู่ฟังเด้อกันที่เราไปทำอะไรมาแล้วเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรให้ แต่สมัยเนี้ยมันเช็คกันได้มันดูกันได้มันเยอะ คือมันก็ลงมาอยู่พี่ว่าซั่นข้ามเบิงไข่อร่อยเลยว่ามันไม่ใช่เป็นมะละบ่ว่าซั่น นางเหงาละบัดเนี่ย เหงา เด้อุ้มลูกน้อยอยู่3 เดือน4 เดือนเหงาเนาะ โอ้อีหลีพี่อุ้มใช่น้องลุงเนี่ยนี่เห็นไหมคอมเมนต์เนี่ยจริงๆจากกาแฟอุ้มรักนะคะพิมพ์ตะกร้าได้เลย ข่อยก็นั่งเหงาข่อยข้ามเบิงตรงนี้เนาะมึงนี่นี่ห้อยข่อยไปนั่นได้นี่ขูดออกมาดิพี่น้อง หมอก็ต้องไปเอาไปดูนะคะ ว่ามันคืออะไรอ่ะต้องไปสภาพพอออกมาแล้วต้องไปดูว่าคืออะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนะผู้ร่วมชะตากรรมเยอะเหมือนกันนะตอนที่ไปแบบ ที่ไปทำด้วยกันอ่ะ แล้วก็ต้องไปเอาออกทั้งหมดนะในสมัยนั้นอ่ะ ไม่รู้ใครออกช้าออกเลยแต่แม่อุ้มออกปีที่ยูเกิดอ่ะ ยูได้4 เดือน อุ้มลูกไปให้คุณหมอตรวจคุณหมอบอกที่คุณต้องออกมาดูเลยว่าเขาฉีดอะไรเข้าไปให้คุณอะไรเงี้ย ก็เลยบอกคุณมากับใครไหมมีญาติไหม แต่คุณหมอพร้อมทำวันนี้เลยนะไม่มีญาติค่ะคุณพยาบาลฝากลูกเลย <laughs> คอยฝากลูกแบกลูกก็ให้ลูก4 เดือนเจ้าของแบนผ้ามึงนี้เราไปขูดเอาอันนี้ออกมาเบิ่งแม่ มึงเจ้าว่าคอยใจเด็ดบ่ ด้วยความสวยหล่อของเจ้าของ ความอยากงามแบบพิสดารเจ้าของสวยหล่อเสียอะไรขอจากนั้นข่อยก็เลยบ่กล้ากับอีหยังเลยแต่ข่อยว่าเขาสิไปเนี่ย ข่อยก็ยังคิดหน้าคิดหลังอยู่ เคยซ้อล่อแล้วมันแบบมันต้องแบบ งานช้างานยาวแล้วมันทำให้เรามีแบบมีรอยแบบ พอเขาเพิ่นออกไปแล้วมันจะมีรอยช้ำที่มันหายได้ยากเพราะอะไร เพราะไอสารที่มันไปเกาะตรงเนื้อเยื่อเราอะมันเกาะไปแล้วใช่ไหมพอเอาออกแบบด้วยความที่หมอก็ต้องเอาออกมาตรวจ แต่ว่าคลีนได้หมดไหมยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดนะมันยังมีเหลือถ้าเอาออกทั้งหมดอะมันจะเสียรูป เนี่ยการทำอะไรต้องระวังนะเรื่องสันนะคะอันนี้ฝากไว้ฉะนั้นเรา ลองมาสวยจากได้การแบบ ดูแลสุขภาพจากข้างในสู่ภายนอก แต่ถ้ามันไม่ไหวก็ลองได้แต่สมัยนี้มันดีแล้วแหละพูดถึงเรื่องสมัยเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วเนาะ20 กว่าปีที่แล้วเจ้าเคยไปหาสลอรู้จักเนาะมีอุ่มข่อยกับคนหนึ่งค่ะ หนึ่งในตองอูนี่หมายถึงว่าหนึ่งในความสลอในการอยากสวยอยากงามสมัยนั้นสมัยนี้ สิ่งที่ชอบที่สุดคือเธอทำเล็บอย่างเดียวเลยแม่อุ้มชอบทำเล็บที่สุด ผมนี่ยังไม่ค่อยเข้า แต่ตัวจริงแม่อุ้มกำลังดีขอบคุณค่ะพี่เต็มคือกำลังดีแล้วแต่ว่า พูดอยู่ว่าเรื่อง การจะจิ้มจะอะไรอ่ะเดี๋ยวนี้มันก็จิ้มได้แหละ ก็อยากจะอยู่นะพี่เต็มหนูว่าหนูสีนั่นอยู่นี่มันยากแอบอยู่เพราะว่าหนูมีกามมันมาตรงนี้แล้วก็ จัดเข้าไปหาหมอตอน อาวัยไปประมาณ35 36นี่แหละหมอบอกไปจัดให้ลูกเถอะค่ะ จัดตอนนี้ไม่เข้าเพราะอะไรการจัดฟันตอนนี้ยังไงก็ไม่เข้าตอนที่คุณหมอเรียกร้องให้คุณจัดคุณก็ไม่จัดแม่เป็นคนที่ฟันไม่สวยมากมาก เป็นฟันเขาเป็นฟันอย่างฟันเกบอ่ะ เขาเรียกอะไรนะซ้อนอ่ะ เพราะว่าฟันน้ำนมไม่หลุดออกแต่ว่ามันขึ้นมาแทนแล้วเพราะอะไรเป็นคนสมัยเฮ้าเนาะ กับผ้าเฮ้าเขาหาหมอมันบ่ล่ะ จังเลยกับพากันเฮ้ามาผูก